สวัสดีจ้า แม่ใหญ่สั้นคนดุคนมันมาอีกแล้วพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดอิหยังหาแต่แนวเฮ็ดพี่น้อง เดี๋ยวว่าจักเฮ็ดนำกก เฮ็ดนำต้นไม้ เลี้ยงวัว โอ้ย เลาบ่ได้อยู่ซื่อซื่อเดะพี่น้อง ต้นไม้นี่ก็ย้ายสิบ สิบหม้องล่ะ นั่งแยงเบิ่ง หม้องใดบ่คักก็ย้ายอยู่หั้นล่ะพี่น้อง ข้อยละงึดแม่ข้อย ข้อยจนวีนแต่ละมื้อข้อยไปอยู่นำเลา จักว่าเฮ็ดหยังบ่นั่งบ่อยู่ซื่อซื่อบ่เซา จักสิเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน โอ้ยเนาะ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มันมื้อนี้ มื้ออื่นก็มันอีก มันคุมื้อ บ่จักว่าเลาเฮ็ดหยัง เวียกเลาจักแม่นหลาย เบิ่งเอาพี่น้องต้นไม้เลาก็งามคือหยังนี่เดะ สมกับเลาย้ายมันอยู่ดอก ท่าเบิ่งเด้อพี่น้อง อีกอาทิตย์หน้าย้ายไปหม้องใหม่ ข้อยละเมื่อยนำเลา เบิดนั้นก็ไปหาตำสาก เบิดหั้นก็ไปหาเฮ็ดนำกก เบิดหั้นก็ไปส่องเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ เฮ็ดบ่ได้อยู่บ่ได้เซาแต่ละมื้อแต่ละเว็น ข้อยละเมื่อยแทน ข้อยเป็นผู้นอนเบิ่งข้อยละโอ้ยเนาะเมื่อย แดดเดะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่แดด แต่เลาก็มัน ดู๋เฮ็ดดู๋ ดู๋เฮ็ดดู๋สร้างคัก ข้อยก็ไปยืนจ่มให้เลา ยืนเว้าให้เลาอยู่หั้นล่ะ เลาก็บ่เซาเดะพี่น้อง เลาก็เฮ็ดจนแล้วพู้นล่ะ ไผเฮ็ดก็บ่คัก บ่ส่ำเจ้าของเฮ็ด คันเจ้าของเฮ็ดนี่คักพี่น้อง ลูกหลานก็วนพร้อมเลาก็เฮ็ด ด่าลูกหลานพร้อมเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่สั้นคนดุคนมันฝากติดตามแม่ใหญ่สั้นแหน่เด้อจ้า